ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับป๋านายนะครับผม วันนี้มีตัวสามดอกทองโหดโหดหล่อหล่อเฟี้ยวเฟี้ยว โหดโหดเลยครับ ตัวนี้มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนเลยครับ คิวโหดไม่โหดคิวสี่แสนครับสามดอกทองคิวสี่แสนแม่งสวยมากขนาดสามดาวพี่ยังคิวสี่แสนอยู่เลยครับ ชำระการลบนะครับผมลบมาหมื่นแปดนะครับผม คิวเดสเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ headshot ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์สวยมากครับผม point นะครับ point โหดๆครับ point หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบนะครับผม point ล้านเอ็ดครับ เอาไปปั้นแม่งโคตรหล่อฉายาครบหมดนะครับผมน้องๆก็รู้นะครับ กว่าจะครบหมดนี่ทำกันตาเหลือกเหมือนกัน มาอาร์คถาวรนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับของ สามวันสามวันหนึ่งวันสามวันครับอาร์คดาวหกวันเจ็ดวันอาร์คพีวีสี่สองพันสิบสามครับผม สิบเอ็ดวันหนึ่งวันเจ็ดวันสองวัน เอ็ม พี เจ็ด นะครับผม คิด พี เก้าสิบ นะครับผม คิดอีสปอร์ตเจ็ดวันนะครับสามวันสามวันแปดวัน สิบเอ็ดวันนะครับผม ตัวโหดเลยครับผม คิดมิดไนท์บูสี่สิบห้าวันนะครับผม เพิ่งเอาลงขายนะครับสิบห้าวันรู้สึกมันขายอยู่เท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งหรือเปล่า นี่ครับเจ็ดวัน หนึ่งวัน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 ห้าวันหนึ่งวันสไนเขียวครับผม ดากูนอฟ ซี จี นะครับ บาเลต m200 ครับ ไอเทมที่ใครก็ต้องการมาไว้ในตัวนะครับผมตัวสำของสำคัญเลย หนึ่งวันหนึ่งวันสามวัน เจ็ดหกสิบวันครับผม Zombie Slayer ครับสำหรับสายซองนะครับ โหดมากครับ ซองตัวนี้หกสิบวันหกสิบวันนะครับผม พกบอมนะครับ มีพกบอมด้วยก๊อกพกบอมนะครับห้าวันหนึ่งวันหนึ่งวัน สี่วันสี่วันนะครับผม หนึ่งวัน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 สามวันสามวัน หนึ่งวันสี่สิบห้าวันนะครับระเบิดลูกอมเจ็ดวันนะครับผมตัวตัวละครกัน ตัวละครไม่เหลือนะครับ แต่เบเล่ครบหมดนะครับสองวันสองวันสามวันสองวันสามวันหนึ่งวันสามวันสามวัน สามวันสองวันหนึ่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 งวันสามวันสองวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน มาร์คเมชาเจ็ดวันครับผมหกสิบสามวันมาดูไอเทมครับผม สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งวันสามชิ้น สิบเปอร์เซ็นต์สามวันสองชิ้นครับผมสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสองชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสองชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นสิบห้าวันหนึ่งชิ้นครับเกาะซิม หนึ่งวันสองชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้นนะครับผม ตัวนี้แม่งโหดมากนะครับโคตรแจ่มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายราคาเบาๆเลยนะครับ สี่พันสามร้อย โอนหรือ wallet นะครับผมกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้หมดไปหลายหมื่นนะครับผมไหนจะ point เป็นล้านๆปืนวันเหลือเป็นเหลือหลายเดือนนะครับ ปืนวันที่เหลือดูแล้วหลายเดือนประมาณ ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ห้าไม่ต่ำกว่าสามสี่เดือนแหละปืนวันนะครับผมไหนจะมีคิดอาร์คอีก อ่าสี่พันสามร้อยโอธนาคารหรือ wallet นะครับผมถ้าทูก็จะเป็นห้าพันสามร้อยทูเหมือนกันนะครับ ไปแล้วนะครับ ช้าหมดครับผมวัยรุ่น